เตรียมหูฟังกันได้เลยค่ะ เพราะว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ อย่างคุณก๊อท จักรพันธ์ค่ะ ได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนก็ใจชื้นนะคะ เพราะว่าเราจะได้ฟังผลงานเพลงใหม่ หลังจากที่ผ่านดราม่าหนักหน่วงมาได้ค่ะ โดยคุณก๊อทได้โพสต์ภาพนะคะ ที่มีเนื้อเพลงบนกระดานค่ะ พร้อมกับข้อความว่าเพราะถูกเทจากคนคนหนึ่งที่เคยนับถือ ก็เลยต้องเริ่มกลับมาแต่งเพลงอีกครั้ง ลองผิดลองถูกกันไป ใช้ใจล้วนๆ วันเดือนปีระบุชัดเจน ปัจจุบันเนี่ยแก้ปรับจนไม่เหลือเค้าเดิมแล้ว และเมื่อแฟนคลับเห็นดังนั้นนะคะ ก็เข้ามาให้กำลังใจมากมายค่ะ ดูจากการเขียนตัวหนังสือชีวิตเนี่ยจะต้องเนียบมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแล้วก็ซื่อตรงมากๆ ป้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ลุงรักลุงจะคอย support ลุงตลอดไปค่ะ หรือก็จะมีพี่ก๊อทคือที่สุดของความยอดเยี่ยมแล้วค่ะทำอะไรก็มีผลงานออกมายอดเยี่ยมประทับใจทุกครั้งเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ จะรอชมผลงานพี่ทุกอย่างเลย บ้างก็บอกว่าลายมือสวยมากค่ะ แต่ละบรรทัดเนี่ยเขียนตรงเป๊ะเนียบมากจริงๆ ครูก๊อทคนเก่ง ใครเทพี่ไม่รู้แต่แฟนๆของพี่ไม่เคยเทพี่แน่นอน โดยเฉพาะคนนี้รักพี่ทุกวันค่ะ
ขอให้กระทงนะครับลอย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ